ปลาหมอไทยเป็นปลาพื้นบ้านของคนไทย และนิยมบริโภคกันทั่วประเทศ ส่วนใหญ่ได้มาจากการทำประมงในแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติ และมีไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้ผู้แทนธุรกิจของเราที่จังหวัดสกลนคร เขาได้พัฒนาสายพันธุ์ปลาหมอไทยด้วยการแปลงเพศค่ะ เพื่อให้ได้ปลาตัวที่โตขึ้นนะคะ และเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
ปลาหมอไทยแปลงเพศเป็นความคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โฆสิตที่เป็นทั้งนักวิจัยและทำธุรกิจบ่อปลามานานกว่า 3 ปีแล้วล่ะค่ะ โดยได้คัดเลือกปลาหมอไทยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากทั่วประเทศ มาผสมเทียมและแปลงเพศลูกปลาให้กลายเป็นเพศเมียมากกว่าเพศผู้ เพราะปลาหมอตัวเมียจะตัวโตและให้เนื้อมากกว่า จนได้ลูกพันธุ์ปลาหมอไทยแปลงเพศที่มีความสมบูรณ์ แข็งแรงและโตไว สามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน กระชังและในบ่อพลาสติกค่ะ
คุณโฆสิตคะทำไมถึงได้คิดพัฒนาสายพันธุ์ปลาหมอไทยแปลงเพศขึ้นมาได้ล่ะคะ
ครับผมก็จากที่ปลาหมอไทยเนี่ยเป็นปลา ท้องประจำท้องถิ่นของประเทศไทยเรานะครับที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับเราก็มีแนวความคิดว่าถ้าปลาหมอไทยเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็คงจะเป็น
ค่ะ
มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจพอสมควรนะครับเราก็เลยคิดพัฒนาที่จะนำสายพันธุ์ต่างๆนะครับจากแต่ละภูมิภาคมาทำการผสมข้ามพันธุ์เพื่อคัดเลือกให้ได้สายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะการเลี้ยงปลาหมอนี่ยากไหมคะต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่ชนิดที่ทนมากนะครับ
อืม
เลี้ยงง่ายโตไวนะครับยิ่งเป็นปลาพันธุ์ปลาหมอที่เราแปลงเพศแล้ว
ค่ะ
และคัดพันธุ์แล้วนะครับและนำมาเลี้ยง สามารถที่จะให้ผลผลิตสูงกว่าปลาหมอทั่วๆไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ
แล้วลูกค้าหลักๆของเราอยู่ที่ไหนคะ
จริงๆแล้วตอนนี้นะครับลูกค้าเรานะครับมีทั้งในประเทศและต่างประเทศเนื่องจากปลาหมอนะครับทางภาคกลางที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยเขาจะส่งขายที่สะพานปลานะครับแล้วก็ส่งออกที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ปัจจุบันเกษตรกรในจังหวัดสกลนคร หันมาสนใจเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศกันมากขึ้นนะคะ และขยายพื้นที่เลี้ยงกันอย่างกว้างขวาง เพื่อทดแทนสัตว์น้ำหลายชนิดที่มีปัญหาโรคระบาดและราคาตกต่ำค่ะ
ถ้าคิดหาทางพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็เป็นช่องทางในการพัฒนาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นะคะและเช่นเคยค่ะข้อมูลดีๆของรายการท่านผู้ชมสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดค่ะสวัสดีค่ะ